สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S สิบสอง นะครับ สำหรับ Epson EB-S สิบสอง ตัวนี้นะครับความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของ Contrast Ratio ก็ สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับคุณผู้ชมครับความละเอียด เอส วี จี เอ นะครับหรือว่า แปดร้อยคูณหกร้อย นะครับมาดูช่องต่อนะครับตัวนี้มีช่องต่อสาย เอ วี นะครับหรือว่าเหลืองแดงขาวสำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับมี Type A กับ Type B ครับนี่ครับเสียบนำเสนอผลงาน present งานได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ช่องต่อคอมพิวเตอร์หรือว่า วี จี เอ นะครับซึ่งผมต่ออยู่นะครับแปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EB-S สิบสอง นะครับความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สองพันแปดร้อย ลูเมนครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูเราจะได้ชมกันนะครับว่าเจ้า Epson Projector EB-S สิบสอง ตัวนี้ สองพันแปดร้อย ลูเมนนั้นจะสว่างคมชัดแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ทดสอบกับจอนี่ครับทดสอบกับจอสองเมตรห้าสิบนะครับจอมุกเงินอย่างดีเลยนะครับเปิดไฟไว้หนึ่งหลอดนะครับคุณผู้ชมครับ สู้แสงได้สบายนะครับนี่เปิดไฟไว้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแสงสะท้อนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเปิดมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เปิดมาแล้วนะครับ อ่านี่ครับรอสักครู่นะครับกำลังเผาหัวหลอดอยู่นะครับตอนนี้อ่าอ่านี่ปิดเลนไว้นะครับ เดี๋ยวก็รอกันสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับ กำลังเปิดเครื่องขึ้นมาอยู่นะครับกำลังเผาหัวหลอดอยู่ครับสักครู่ครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเผาหลอดมาแล้วครับเมื่อเรา เปิดเครื่องขึ้นมาก็รอสักครู่นะครับให้ไฟหยุดกระพริบนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับไฟล์ภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่า จะแจ่มจะสว่างสักแค่ไหนนะครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนดูครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแสบตาเลยครับ อือหือดูภาพครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EB-S สิบสอง ครับความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับดูครับดูใกล้ๆกันครับ อือหือคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับ แสงแรงเหลือเกินครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนครับ
प्रशिक्षिता विशिष्ट सेना समूहम महाराज चरण वंदनम।
โอ้โห แสงแรงเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้า Epson EB-S สิบสอง ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เหลือเฟือเลยครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนนี่แสงพุ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Epson EB-S สิบสอง ตัวนี้ครับ คุณผู้ชมดูภาพนะครับ โอ้โห ผมไม่ได้โม้ครับคุณผู้ชมครับ ให้คุณผู้ชมดูด้วยสายตาตัวเองกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห ถ้าไปใกล้ๆนี้แสบตาเลยครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson EB-S สิบสอง ตัวนี้นะครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ แต่ดูแสงครับพุ่งกระจายเลยครับ แสงพุ่งจากเลยครับคุณผู้ชมครับ อือหือ ดูภาพครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ โอ้โห สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB-S สิบสอง ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ